อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำท้าวเวสสุวรรณรุ่นประสิทธิโชค หลวงพ่อเหินปุญญักเขตโตสำนักสงฆ์เทือกเขาเพชรยาธารจังหวัดเพชรบูรณ์มาได้ชมกันนะครับ พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเหินปุญญักเขตโต และก็มีครูบาอาจารย์อีกหลายรูปร่วมปลุกเสกเดี๋ยวเรามาชมแต่ละแบบกันแบบที่ 2 เป็นรายการที่ 13 เนื้อทองทิพย์เป็นรายการลุ้นเหมือนกันนะครับ ใช้กล่องทึบสีน้ำเงิน รายละเอียดต่างๆเหมือนกัน เป็นรายการลุ้น เป็นเนื้อทองทิพย์สุ่มแกะตัวอย่างออกมาเจอแบบ ลงยาแบบลายธงชาตินะครับ รายการลุ้นเนื้อทองทิพย์ ลุ้นละ400 บาท สร้างจำนวน 1,999 เหรียญสวยงาม อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังเนื้อทองทิพย์ต่อโค้ดยันอยู่บริเวณนี้ แล้วก็เป็นเลขโค้ดไทยอยู่จุดเดิม เหมือนกับเนื้อทองแดง นี่คือด้านหลัง รายละเอียดต่างๆเหมือนกัน ด้านข้าง เนื้อทองทิพย์ รายการที่ 13 เป็นรายการลุ้นลุ้นละ400 บาท แบบที่ 3 เป็นรายการที่ 12 เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ กล่องจะเป็นกล่องฝาใส กำมะหยี่ด้านในเป็นสีฟ้า เป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ แบบนี้ไม่ได้เป็นรายการลุ้นนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย รายละเอียดหน้ากล่องเหมือนกัน รายการที่ 12 เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์เปิดให้บูชาเหรียญละ600 บาทจัดสร้างจำนวน 699 เหรียญ เป็นอัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ เนื้อพื้นเขาจะเป็นอัลปาก้า ตัวองค์ท้าวเวสสุวรรณจะเป็นหน้ากากทองทิพย์ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง เนื้ออัลปาก้าจะตอกโค้ดยันไว้ด้านซ้าย แล้วก็ เลขโค้ดไทยตอกจุดเดิมนะครับ บริเวณเดิม เหมือนกับเนื้ออื่น รายละเอียดต่างๆเหมือนกัน เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ อันนี้คือด้านหลัง ด้านข้าง รายการที่ 12 บูชาเหรียญละ600 บาท รายการที่ 11 เนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์จะใช้กล่องเป็นฝาใส ด้านในเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงิน รายละเอียดหน้ากล่องเหมือนกันนะครับ รายการที่ 11 เนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์ เปิดให้บูชาเหรียญละ800 บาท สร้างจำนวน 599 เหรียญ ตัวเนื้อจะเป็นเนื้อมหาชนวน ตรงองค์ท้าวเวสสุวรรณจะเป็นหน้ากากทองทิพย์ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังรายละเอียดต่างๆเหมือนกัน ต่อโค้ดยันอยู่บริเวณนี้ด้านล่าง แล้วก็โค้ดตัวเลขยังเป็นเลขไทยเนี่ยตอกบริเวณเดิม เหมือนกับเนื้ออื่น อันนี้คือด้านหลัง ด้านข้าง รายการที่ 11 เนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์บูชาเหรียญละ800 บาท รายการที่ 10 เนื้อเหล็กเปียก หน้ากากทองทิพย์ ใช้กล่องเป็นกล่องฝาใสเหมือนกัน แต่พื้นกำมะหยี่ด้านในจะเป็นสีเหลือง จะเขียนว่าเป็นรายการที่ 10 เอาไว้ รายละเอียดหน้ากล่องเหมือนกัน ถ้าดูผิวเผินก็จะคล้ายกับเนื้ออัลปาก้า แต่ว่านี่เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับ จะไม่ได้แกะให้ได้ชมนะครับ เพราะว่ากล่องเขาซีลอยู่ แล้วตอนนี้ของเหลือไม่มาก เปิดให้บูชาอยู่ที่เหรียญละ 2,000 บาท สร้างจำนวน 499 เหรียญ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ